ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาพ่นสีรถยนต์ กันชนหน้าRevoนะครับหลังจากที่ตรวจสอบของชิ้นงานเสร็จเราก็โปรยสีลงไปก่อนนะครับก็จะได้ ลักษณะนี้ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักก่อนพ่นหลังจากที่พ่นไป
ก็
รอบที่หนึ่งก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเห็นฝุ่นฝุ่นตั้งแต่รอบแรกก็สามารถเอากระดาษทรายมาเก็บเลยนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาในรอบที่สอง หลังจากที่สีแห้งนะครับ ฝุ่นเยอะครับเดี๋ยวเก็บกระดาษทรายก่อนเก็บเม็ดฝุ่นที่ขัดก็จะประมาณนี้ครับฝุ่นเยอะทั้งชิ้นเลย <laughs> ก็หลังจากสีรอบที่สองแห้งนะครับ ก็จะได้ ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวรอเก็บงานรอบที่สองก่อนลงแลกเกอร์นะครับ หลังจากเก็บงานรอบที่สองเสร็จนะครับรอสีแห้ง ลงแลกเกอร์ ครับก็หลังจากที่ลงแลกเกอร์รอบที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อรอบที่สองแลกเกอร์รอบที่สองลงไปแล้วนะครับ ความฉ่ำก็จะประมาณนี้